สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้มาพบกันเหมือนเดิมครับกับจับมาแบ่งปันฮะ โอ้วันนี้มีมา 15-16 รายการพี่ชายเนี่ยฮะเดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมๆกันนะพี่ๆนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ดไม่แพ้ EP ไหนๆนะครับบอกเลยว่า EP นี้นะค่อนข้างที่จะเด็ดกันเลยครับเดี๋ยวมาลองรับชมกันดูพี่นะหากชอบถูกใจนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับน้องได้เลยนะ เรามาฮะรายการแรกกันเลยครับรายการแรกครับขอมาเป็นรุ่นนี้พี่ชายนะครับเป็นรุ่นตักบาตรนะครับเป็นรุ่นตักบาตรนะฮะได้มาพี่ชายนะฮะหนึ่งองค์เท่านั้นพี่นี่นะค่อนข้างจะเป็นรายการที่เด็ดเลยนะครับเป็นมหาชนวนตอกนะนี่ฮะ นี่ฮะตอกขอตั้งงอนี่ฮะวัดเขาตังเงาะนะฮะมีรูปหลวงปู่ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญพี่ดูฮะ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข71ครับนี่ฮะเป็นพิมพ์ตักบาตรนะครับต่อขอต้องงอรอบนะครับนะเป็นรายการพิเศษนะองค์นี้นะผมได้มาแค่องค์เดียวนะครับขอที่300บาทได้มาเพียงแค่1องค์เท่านั้นพี่นะขอที่300บาทพี่นะรายการที่1นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการพระศิวลีนะฮะเป็นรุ่นหัวใจศิวลีของหลวงปู่เถิงนะฮะของหลวงปู่เถิงนะฮะเดี๋ยวเรามาฮะรายการที่2กันต่อฮะรายการที่2เปิดขึ้นมาพี่นะฮะรายการแต่ละรายการนะไม่ผิดหวังแน่นอนพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากชินตะกั่วหลังตะกรุด9รอบ นี่ฮะ ดูฮะ ดูความเหรียญนี่ความหนานี่นี่นะหน้ากากเนื้อชินนะพี่ นี่ฮะ นี่ฮะพี่ดูฮะตะกรุด9ดอกเคลือบใสพี่นะฮะตะกรุดนะ9ดอกเคลือบใสพี่ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์58นะฮะบอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ดพี่ชายทีเด็ดฮะองค์นี้ตะกรุด9ดอกนะครับนะผมขอเพียงแค่300บาทนะฮะราคาหลุดๆเลยผมขอเพียงแค่300บาทผมจับมาให้แบ่งปันพี่ผมจับมาแบ่งปันให้พี่ๆครับนะเอาไปพี่ตะกรุด9ดอก300บาทพอพี่นะฮะรายการนี้เนื้อหัวใจสิวลีนะครับของหลวงปู่เถิงฮะ ต่อมารายการที่3ครับผมรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนธงชาตินะฮะแนวเฉียงหน้ากากชุบทองนะครับหน้ากากพญานาคนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหเป็นไงพี่ดูหน้ากากพญานาคตอกนำเลิกเลขค้นเบอร์หมายเลข7นะฮะ นี่ฮะจีวรนะครับนะเป็นจีวรหลวงปู่นี่ครับทำฝั่งปั๊มลงไปเหมือนพญานาคนะฮะ ปั๊มลงไปกับลายพญานาคพี่เป็นรายการนำเลิกนะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข7องค์นี้แบ่งปันให้พี่เบาๆเลย250บาทเท่านั้น250บาทเท่านั้นพี่ห้ามพลาดครับผมบอกเลยรายการที่3นี่ฮะ บอกแล้วว่า EP นี้เดือดๆนะครับมีแต่รายการเด็ดๆนะฮะ ต่อมารายการที่4ฮะ รายการที่4เป็นเหรียญล็อกเก็ตฉากเขียวฮะ นี่ฮะเหรียญล็อกเก็ตฉากเขียวพี่เป็นไงครับ นี่ฮะผมเอามาเด็ดโดนๆให้พี่ชายนะครับเลขค้นเบอร์52ฮะ นี่ฮะพี่ดูลุ้งๆแบบนี้เลย นะฮะพี่ดูฮะลุ้งๆแบบนี้เลยพี่รายการนี้รายการที่4ฮะ เป็นไงพี่นะครับสวยถูกใจไหมพี่ สวยถูกใจไหมพี่รายการนี้รายการที่4ล็อกเก็ตฉากเขียวฮะ องค์นี้แบ่งปันแบบตกใจฮะ220 บาท220 บาทผมจะส่งให้พี่นะครับรายการที่4ฮะเป็นไงฮะราคาโดนใจพี่ๆแน่นอนนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับเป็นรายการที่15ครับ15มาเป็นรุ่นนี้พี่ชาย นะฮะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะฮะนี่ฮะวัดถ้ำสิงโตทองนะฮะวัดรุ่นรวยพันล้านรุ่นนี้เป็นพญาเต่าเรือนนะฮะวัดถ้ำสิงโตนี้คือวัดที่หลวงปู่ไปสร้างนะครับก่อนที่จะไปอยู่วัดในกรุงเทพนะครับนี่ฮะหลวงปู่โต๊ะนะครับนะนี่ห้ามพลาดเลยพี่กับรุ่นนี้นะครับนางปู่จะสร้างอุโบสถและก็สำนักสงฆ์หรือสถานที่ปฏิบัติธรรมณที่นี่นะครับนี่ฮะมาฮะ รายการนี้ฮะโอ้โห สวยๆพี่รายการนี้เต่าสีฟ้าพี่เลขโค้ดเบอร์48นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมตัดให้ดูพี่ นะฮะ สวยจริงครับพี่รายการนี้ฮะรายการที่5โอ้โหเลขโค้ดเบอร์48ครับ เต่าฟ้านี่ฮะ หน้ากากอัปปาก้าซาตินนะฮะสวยๆเลยพี่พญาเต่าเรือนนะ200 บาทเท่านั้นนะครับ200 บาทเท่านั้นพี่รายการที่5ครับ ต่อมารายการที่6ครับนี่ฮะโอ้โห รายการที่6นี่ฮะ เลขค้นเบอร์19ครับรายการที่6ฮะ นี่ครับรายการที่6ครับเต่าชมพู นี่ฮะ หน้ากากนะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข19ฮะ นี่ฮะรายการนี้200 บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับแต่ถ้าพี่ๆยกคู่2องค์เอาไปครับ350นะฮะ350พอสำหรับเต่านะครับ ต่อมาครับนะฮะรายการต่อไปเป็นพญาเต่านะฮะโคตรเศรษฐีนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมเป็นรุ่น2นะครับรุ่น3นะครับนี่ฮะ แต่ความสวยบอกเลยว่าสุดแน่นอนพี่รายการนี้เป็นเนื้อ ทองทิพย์นี่ครับ พี่จำได้ไหมครับจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่นี่ครับ ปีเสือนะฮะแล้วจะดังควบคู่มากับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วอีกรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนิยมและหน้าคมมากพี่นี่ฮะพี่ดูงานพุทธศิลป์นะ เป็นงานรุ่นนี้ฮะหน้าหลวงปู่พัดเต็มๆพี่องค์นี้เปิดแบ่งปัน5เลขคนเบอร์51ครับ องค์นี้เอาไปพี่เบาๆครับนะ180 บาทพี่ได้บูชาพระสวยพร้อมจัดส่งฮะรายการนี้นะพี่รายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับรายการที่8เป็นเนื้ออัลปาก้านี่ฮะลงยาธงชาติลงยาเต็มอย่างนี้พี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข51ครับนี่ฮะด้านหลังท้าวเวสสุวรรณสวยๆด้านหน้าเป็นเสือคู่ฮะ นี่ฮะลงตัวจริงพี่นะปีนั้นคือปีเสือทองฮะ นะฮะปีที่ผ่านมานี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้180 บาทเช่นเดียวกันพี่นะฮะแต่ถ้าพี่จับคู่นี่ครับ นะฮะจับคู่เอาเพียงแค่300 บาทพอเฉพาะเต่านะฮะ รายการเมื่อสักครู่นะฮะ ต่อมารายการที่9ฮะ รายการที่9มาเป็นกระไหลเงินนะนี่ กระไหลเงินเงาเงาพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข1ฮะ ลงยาน้ำเงินขาวแดงครับ3สีพี่ชายกระไหลเงินขอที่200พอ กระไหลเงินขอที่200พอหน้าคมๆพี่นะครับปกติกระไหลเงินนะเห็นรุ่นอื่นจะไม่เห็นรายละเอียดนี้นะรุ่นนี้คมกริบพี่นี่ฮะท้าวเวสสุวรรณสวยๆด้านหลัง200 บาทพอพี่ชายรายการที่9ต่อมารายการที่10ครับรายการสุดท้ายของหลวงพ่อพัดนะ รายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่เลขค้นเบอร์หมายเลข12วันเกิดหลวงพ่อพัดนะ เลขค้นเบอร์หมายเลข12วันเกิดหลวงพ่อพัดพี่นี่ เนื้อสามกษัตริย์ขัดเงาผิวกระจกพี่นะฮะสวยๆเลยองค์นี้ขอที่250ขอ250 บาทนะฮะเผยแพร่บารมีหลวงปู่ฮะ นะฮะความสวยอลังการจริงพี่รายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่13ฮะ รายการที่11ฮะ รายการที่11ขอเป็นเหรียญเจ้าสัวรวยพันล้านของหลวงปู่มหาศิลาฮะ เหลืออยู่เพียงแค่1องค์เท่านั้นนะครับ การันตีแท้ครับเลขพุทธเบอร์220ฮะ องค์นี้แบ่งปันที่220 บาท แบ่งปันให้ที่220 บาทนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับ นะครับรายการที่12นะครับ ขออนุญาตเปิดเป็นรุ่นนี้ เป็นรุ่นดวงดีหลวงปู่เถิงครับได้มา1องค์พี่ ลงยาแดง แรงฤทธิ์พี่เลขค้นเบอร์หมายเลข35นี่ฮะ ยาแดงแรงฤทธิ์ครับพี่ นี่ครับ เอาไป200 บาทพอฮะได้มา1องค์พี่ชายรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13กับ14นะฮะ ยังอยู่พี่ชายนะครับหลุดจองนะครับรายการนี้เป็นรายการนี้ฮะรายการนำเลิกเลขโค้ดเบอร์เลขวันเกิดหลวงปู่ครับหมายเลข6นะครับ นะฮะนี่ครับเป็นรุ่นเดียวกันที่พี่ชายนะครับแต่รุ่นนี้เป็นเซอร์ไพรส์ล็อกเก็ตนะครับ ไม่มีกล่องนะฮะไม่มีกล่องผมขอคู่นี้เพียงแค่350เอา300พอเนี่ยฮะนำเลิกพี่ไปเปิดในกลุ่มยังไงก็เกิน นะครับผมขอ300คู่นี้ นะฮะรายการนี้คู่นี้นะครับรายการที่13ขอที่300ผมปิดให้นะครับใครทันใครได้พี่นะครับมีองค์เดียวนะครับรายการที่13นะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่14รายการที่4ขอเปิดซ้ำอีกหนึ่งรอบครับรายการที่14องค์นี้เป็นรายการทองแดงสอดไส้อัปปาก้า นะฮะทองแดงสอดไส้อัปปาก้าเป็นรุ่นเจริญพรเหนือดวงของหลวงปู่ บุญมาฮะองค์นี้นะครับขอเปิดย้ำสุดท้ายนะฮะขอเปิดที่250 บาทพร้อมกรอบครับ จบให้เลยนะครับสวยๆพี่นะครับเศรษฐีนะครับเจริญพรเหนือดวงพี่นะครับรายการที่14ฮะ ต่อมาครับรายการที่15ต่อมาเป็นรายการที่15ครับ15นะครับเป็นเต่าเจ้าสัวนะครับหลวงปู่แสนนะฮะปัสสโนนี่ครับวัดบ้านหนองจิตนะฮะอำเภอขุนหาญนะฮะตำบลภูฝ้าย รายการนี้เป็นเต่านะครับนี่ฮะ โอ้โหนะฮะเลข code number ที่นะ821พญาเต่าเจ้าสัวนะฮะใครทันนะครับรู้ดีพี่รุ่นนี้โคตรแรงพี่ การันตีแท้แน่นอนพี่ นี่ฮะองค์นี้ผมขอแค่180 บาทผมปิดให้เลยพี่ชาย180 บาทครับรายการที่15ต่อมาครับรายการที่16ครับ รายการที่16นะครับขอเปิดเป็นรายการนี้ฮะรายการที่16ฮะ รายการที่16ครับนะได้เสมามา1องค์พี่ ได้เสมามา1องค์ครับ ได้เสมาซีนเดิมมา1องค์พี่ นะครับกับ นี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราเปิดเสมาก่อนพี่ชายรายการที่16นะฮะได้มา1องค์ซีนเดิมใช่ไหม ซีนเดิมครับ ขออนุญาตเปิดนะครับลุ้นกันนะฮะ รายการที่16 โอ้โห16เปิดขึ้นมาเป็นตัดชิดนะครับไม่ใช่หน้ากากนะ นี่ฮะตัดชิดหนาๆเลข152ครับ เลข152ที่รายการที่16ครับขอองค์นี้เพียงแค่140 บาท140 บาทผมปิดให้นะครับ ต่อมาฮะรายการที่17นะฮะ17นะฮะหลงเหลืออยู่องค์หนึ่งพี่นะ48ผมไปเจอมาหลงเนี่ยไอ้เมื่อผมเปิดให้ใน EP นี้เลยแล้วกัน นะฮะ เป็นปิดตาจัมโบ้กนกข้างนะครับรุ่นรวยหมื่นล้านของหลวงปู่ศิลานะฮะเหลือองค์หนึ่งเฉยเลยพี่นี่โอ้โหเปิดออกมาทีเด็ดเลยฮะ รายการที่17เปิดออกมาทีเด็ดเลยฮะเนื้อยาวาสนา108นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข55เลขเบิ้ลด้วยพี่ เลขค้นเบอร์หมายเลข55เลขเบิ้ลด้วยฮะ นี่ฮะตะกรุดเงิน3ดอกปิดแผ่นทองคำนี่ฮะ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับขอที่280 บาทเฉพาะ EP นี้ไหนๆก็ไหนขอร้อง EP นี้นะปกติอยู่ 400-500 นะ 400-500 นะพี่280 บาทผมจบให้ใครไวใครได้ครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18ครับ นะฮะ10ได้มา4องค์นะครับได้มา4องค์รุ่นนี้เคยมาเปิดเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วนะครับได้มา4องค์นะครับ มาฮะมารับชมกันพี่รายการนี้ รายการที่18เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นกะไหล่ทองนี่ครับ กะไหล่ทองหลวงปู่บุญมาพี่รายการนี้ นี่ฮะเลขคนเบอร์65ครับ รายการนี้นะครับเฉพาะ EP นี้นะฮะองค์ละ200 บาท องค์ละ200 บาทพี่รายการนี้รายการที่18ฮะต่อมารายการที่19นี่ฮะ19มาเป็นกะไหล่เงินนะ เอาไปพี่ชาย200 บาทหนุนซับหลวงปู่บุญมานะพี่นะเลขค้นเบอร์56ฮะ200 บาทพี่ชายนะครับนั้นเหลือเพียงแค่นี้แหละนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายรายการนี้ไทเทเนียมหน้ากากองค์เสมือนจริง หน้ากากองค์เสมือนจริงพี่ชายรายการนี้ฮะ รายการที่20นะครับ เลขค้นเบอร์42ครับเอาเป็น200 บาทเหมือนกัน นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายจับคู่เลยผมให้จับคู่ผมให้เท่าทุนเลย จับคู่เลยผมให้เท่าทุนนะพี่นะเพราะมันได้มาแค่5องค์นะครับต่อมาฮะรายการถัดไปพี่ รายการ21นะครับรายการ21เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาแดงฮะ รายการ21เนื้อทองแดงซาตินลงยาแดงเลขค้นเบอร์94ฮะ เอาไป200 บาทพี่จับคู่องค์ไหนก็ได้ผมให้300ไปเลยเฉพาะ EP นี้นะฮะ ต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการ22รายการ22รายการสุดท้ายเป็นเนื้อทองแดงผิวมะขามเลขค้นเบอร์29นะฮะ รายการนี้ลงยาส้มพี่เอาไป200 บาทนะครับรายการ2 7 8 9 20 21 22ฮะเอาไป200 บาทพี่จับคู่300ได้เลยพี่คู่ไหนก็จัดมาฮะสำหรับ EP เย็นนี้นะครับสำหรับนี้ครับก็กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้จัดให้นะครับขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนนะครับมาลุยกันพี่ชายนะครับ